นะทุกคนวันนี้ผมก็จะมา cast เกม Bullet Angel ให้ทุกท่านทุกคนดูเลยนะครับ เกมเพิ่งเปิดใหม่ จริงๆเป็นเกมสมัยก่อนนะครับทุกคน กลับมาจากโรงเรียนนะผมเล่นทุกวันเลยครับทุกคน ผมก็จะมารีวิวให้ท่านทุกคนดูเลย น่าผมเพิ่งเล่นมือใหม่นะทุกคน ผมก็เล่นกากหน่อยนะ เกมนี้นะเพิ่งเปิดตัวมาเลยนะครับ เปิดตัวมาเมื่อสองเดือนที่แล้วนะ มันเป็นเกม X-Shot สมัยก่อนนั่นเองนะทุกคน ผมก็จะมาเล่นพาทัวร์โหมดต่างๆให้ท่านทุกคนดูเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นรหัสผมเองนะครับรหัสผมเพิ่งสร้างมาครับ น่าจะเลเวลห้าแล้วแหละรหัสผมอะนี่ก็เป็นกิจกรรมต่างๆนานานะทุกคนอันนี้ผมพาไปดูรหัสผมนะว่าโหดไหมนี่นะครับรหัสผมก็ยังไม่โหดนะครับทุกคน ไปแล้วผมพาทัวร์โหมดเลยนะครับ เอาโหมดโหมดธรรมดาก่อนนะทุกคน ไปไปเล่นโหมดธรรมดากันโอเคส่งแผนที่ไปแล้วนะทุกคน เกมนี้เนี่ยผมเชื่อว่าในอนาคตมันต้องไม่แข่งขันกันเหมือนเกม Free Fire เกม อาร์ วี แน่นอนครับทุกคน ผมว่านะเคมาแล้วทุกคนเราก็ต้องรอประมาณสิบวินะ เน็ตผมไม่ค่อยแรงนะทุกคนก็ขออภัยด้วยนะครับโอเคนะทุกคน เดี๋ยวผมจะตัดตอนไปที่มาแล้วนะครับ โอเคนะทุกคนผมก็ได้ตัดตอนมาแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปยิงคนกัน
โอ้ไม่ไม่
ยิงคนกันโอ้แตกหนึ่งนะครับทุกคน แตกหนึ่งแตกหนึ่ง แล้วก็สามารถเปลี่ยนปืนได้นะครับเออโยนระเบิดไปแล้วทุกคน ผมเจ็บว่ะผมเจ็บว่ะถอยก่อน ถอยก่อนทุกคน เกมนี้มันเป็นเกมที่สนุกมากเลย
กินเหล้าเหรอ
ตั้งแต่ตอนผมอยู่ป .หนึ่ง เนี่ยผมต้องกลับมาเล่นให้ได้เลยนะครับทุกคน
กินเหล้าเหรอ
โอเคนะทุกคนไป
กินกับใคร
ขึ้นข้างบน ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะอันนั้นหรือเปล่าโอเคนะทุกคนเดี๋ยวผมจะตัดตอนอีกทีนึงครับทุกคน
กินแล้วไม่กลัวแล้วกินเลย
โอเคนะทุกคนผมก็ตัดต่อมาแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็จะลงไปข้างล่างนะทุกคน อุ้ยอุ้ยยิงยิงยิง ผมก็ยังเล่นไม่ค่อยโหดเลยนะลืมสเต็ปแล้วทุกคนว่าเล่นยังไง
เอาแต่
แต่ผมก็จะพยายามเล่นนะทุกคน อุ้ยอุ้ยโอเคแตกนะทุกคน มันแตกแล้วมันแตกแล้ว
ทอมแอรี่ใช่ไหม
ส สกอร์ต้องสามสิบนะทุกคน เฮ้ยนี่มันเอาอะ
ที่ใส่ชุดทหารเรือ
ต้องเอาทุกคน โอ้ผมแตก หลอนมาทุกคนหลอนปะ หลอนปะ
อืม ใส่ชุดทหารเรืออยู่ไหน
โอเคแตกนะคน แตกหนึ่งแตกหนึ่ง ปัดเราไม่ระเบิดแล้วก็ปาระเบิดไปได้เลยนะครับ
เออ
นี่เราปาระเบิดไปแล้ว โอเคโดนด้วยทุกคน
อืม
อุ้ยอือผมตายเลยอะ โอเคมาละมาละ สกอร์ต้องห้าสิบเท่านั้นนะถึงจะชนะ หัวแตกนะทุกคน หัวแตกหัวแตก แตกครับ
อืม
เพื่อนเอาเลยเพื่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาจริงเอาจริง เอาจริงโอ้โหผมตายอีกแล้วอะทุกคน มาลุยต่อลุยต่อเว้ยทุกคน
อืม
ยังไม่ตายแตกเลย โอเค เพื่อนเอาดิเพื่อนเอาดิสวยเพื่อน เก้าตัวเก้าตัวเก้าตัวเอาดิ จะอู้เครื่องหลอนนะเครื่องหลอน เครื่องหลอนหนึ่งสเต็ปทุกคนระเบิดไป ตอนนี้เลือดผมเหลือน้อยมากเลยนะ โอ้ผมตายอีกแล้วอะอะไรวะทุกคน มาทุกคนเอาใหม่เอาใหม่เว้ย
อะไรนะ
เราก็ต้องยิงให้ได้
อืมเช้า
อะไรวะทุกคน เกมนี้เป็นผมว่าเกมสนุกมากเลยนะครับทุกคน
ไม่ใช่
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
อืม
อุ้ยอุ้ยหลอนว่ะ โอเคผมชนะแล้วนะคน
อืม
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์แล้วกด subscribe ด้วยนะครับ
อืม ไม่ได้ยิน
เอาทำไมค้างเลยทุกคนขออภัยนะ ขออภัยนะทุกคน
อืม
ขออภัยนะทุกคน เคมาแล้ว
ถูกต้อง
โอเคนะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe และกดติดตามผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ